รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพี่วินกำลังจะออกมาครับ
น้องนี่ดูท่าทางจะสนิทกับวินนะครับ
ใช่แล้วครับ พี่วินเนี่ยหัดว่ายน้ำมาตั้งแต่7 ขวบนะครับ เขาหัดว่ายน้ำไม่เท่าไหร่นะครับ เขาก็ได้เป็นนักกีฬาของโรงเรียน แข่งจนได้เป็นนักกีฬาเขต แถมยังชนะมาตลอดจนติดทีมชาติด้วยนะครับ
นี่น้องเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้วินเปล่าวะ
ล่าสุดนะครับ พี่วินยังคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกด้วยนะครับ พี่วินเนี่ยเก่งมากเลยนะครับพี่ ตั้งแต่ผมรู้จักพี่วินมาเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นพี่วินหยุดซ้อมเลยสักวันครับ
ไอ้บอล
ครับพี่
แกมาทำอะไรนี่วะ
เปล่าครับพี่
ขอโทษนะครับ เวลามีคนมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ไอ้บอลมันก็ชอบทำตัวแบบนี้ครับ คือน้องไม่อยากดังอ่ะ ก็เลยทำตัวสนิทกับผม
งั้นเราเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะ <laughs> เชิญค่ะ ตั้งแต่คุณวินทำการแข่งขันมาเนี่ยไม่ทราบว่าได้มากี่เหรียญแล้วคะ
เหรียญเดียวครับ คือเหรียญทอง ถ้าเกิดจะให้นับอ่ะก็คงเหนื่อยหน่อยนะ
นักกีฬานี่ไม่น่าเหนื่อยง่ายนะพี่เซน
แต่ที่ผมแข่งเนี่ย ผมไม่ต้องการเหรียญทองนะครับ ผมแค่อยากทำลายสถิติที่คนอื่นเคยทำไว้ก็เท่านั้นเอง โอ๊ย
เป็นอะไรเหรอคะ
มีอะไรเปล่าพี่เซน
ไม่มีอะไร
ผมหายแล้วครับ สัมภาษณ์ต่อเลย
ค่ะ แล้วคุณวินมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะที่จะทำให้ตัวเองชนะในการแข่งขันแต่ละครั้งอะค่ะ อย่างเช่นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพ
ผมเคารพตัวเอง ผมไม่ได้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น
งี้ก็ถ่ายรูปตัวเองห้อยคอเลยสิ
จริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าขยันซ้อมมากกว่าคนอื่น แค่นี้ผมก็ชนะแล้ว ไม่เห็นต้องไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเลย ผมเห็นหลายคนแล้วนะครับก่อนแข่งอ่ะไปบนบานศาลกล่าวตามที่ต่างๆ แต่สุดท้ายอ่ะ ก็แพ้ผมอยู่ดี ผมว่านะครับ เอาเวลาว่างๆอ่ะไปซ้อมว่ายน้ำดีกว่าไปบนอะไรโง่ๆอย่างนี้ครับ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใคร แต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอ เมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทาง แต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้